ดูดิทหารเราแม่งโคตรเก่งอะเข้าสู่สถานะบ้าเลือดนะครับวิ่งไปสำรวจหน่อยว่ามีใครนะครับจบไวนะครับเพราะว่าเผ่ามนุษย์ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งมากอะเพราะว่ามันสแปมแต่ตัวแบบปัญญาอ่อน เอาล่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ วอร์คราฟ 3 วันนี้เช่นเคยนะตามที่คลิปที่แล้วเราบอกไว้นะว่าคลิปนี้เราจะมาเล่น Orc กันนั่นเองโดยคู่ต่อสู้ของเราก็เลือกเป็นเผ่ามนุษย์ระดับยากสุดนะไม่รู้เหมือนกันก็ลองดูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผมรู้สึกว่าเล่น Orc ไม่เก่งเท่าไหร่แต่ผมชอบมันนะตอนนี้นะครับผมก็ได้หาเวลาว่างมาอัดคลิปให้ทุกคนจะได้นะมันจริงๆมันเป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อวานเลยคลิปเมื่อวานคือคลิปอะไรคลิปเมื่อวานคือคลิป1วันของผมนะจริงๆแล้วอะคลิปเนี้ยอัดหลังจากคลิปนั้นแต่ว่าผมจะลง99วันก่อนซึ่ง99วันยังไม่ได้อัดผมรู้สึกว่ามันใช้เวลานานแต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมเท่ากับว่าแบบผมมีเวลาน้อยมากในการแบบว่าทำอะไรอะเพราะว่าผมต้องไปจัดบูธต่อบูธเมื่อวานนั่นแหละที่แบบว่าบอกว่าผมทำกิจกรรมแบบให้ทุกคนมาเตะเป้าเตะผมนั่นแหละ <laughs> ก่อนที่เราจะไปทรมานกันเราก็มันเล่นเกมให้ทุกคนดูกันก่อนเลยนะก่อนที่ทุกคนจะเหงากันอาจจะรีบพูดนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดมากจริงมาเราสร้างอันนี้ไปก่อนเลยนะอันนี้จะเป็นแบบว่าโรงสร้างฮีโร่นะครับ โรงสร้างฮีโร่ของเผ่า Orc แล้วอันนี้จะเป็นเหมือนกระต๊อบบ้านของเผ่ามนุษย์แหละ เอาไว้สร้างแบบว่าอาหารนะค่าอาหารค่าที่อยู่อาศัยสร้างคนงานไปก่อนนะ ใช้เยอะใช้เยอะมาอันนี้ก็เป็นโรงสร้างทหารนะครับของเผ่า Orc ไปขุดไม้ให้หมดเลย <laughs> 3-4 ตัวเนี่ย อันนี้จะเป็นฮีโร่นะครับโดยฮีโร่ที่ผมเลือกมาเป็นตัวแรกก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยShadow Hunter นะครับนักล่าแห่งเงาตัวนี้ก็จะฮิวได้นะครับฮิวได้แล้วก็ <coughs> เสกคนให้เป็นกบได้ครับแต่ว่าน่าจะเอามาฮิวทหารแหละหลักๆแล้วอย่างที่เราบอกกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ Orc นี่จะเป็นเผ่าที่ค่อนข้างจะแพงนะครับแบบว่า unit แพงใช้ค่าอาหารเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ทำเสร็จแล้วครับเราก็สร้างทหารไปเลยครับโดยทหารตัวแรกของมันก็จะเป็น กัด กรันกลัด ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> จะเป็นทหารแบบว่าถือขวานนะครับก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่ หมายถึงว่าแบบเก่งกว่าอัศวินของเผ่ามนุษย์แน่นอนแต่ว่ามันใช้แบบค่าอาหารที่เยอะกว่า ค่อนข้างเยอะนะก็เหมือนในเนื้อเรื่องแหละแบบว่า Orc มันจะค่อนข้างเก่งกว่ามนุษย์อยู่แล้วอ่ะเป็นทุนเดิมอ่ะเพราะตัวมันใหญ่ใช่ไหมมันมีแรงเยอะอะไรเงี้ย แต่มนุษย์ก็แบบสู้ด้วยพวกมันสมองพวกเครื่องกลพวกอะไรเงี้ยจะได้แบบสู้กันได้นะไปเราได้2ตัวแล้วเราไปเลย ไม่พูดปั๊มตำเป่งนักเลงเขาไปเลยอยู่แล้ว ลุยเลยเรา summon งูไปก่อนครับเป็น sentry นะครับเป็นแบบว่าที่ยิง Serpent Ward นะครับวาดอสรพิษแต่ตอนนี้ฮีโร่เราจะตายแล้วครับเลือดแม่งเหลือนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ chill ครับเพราะเดี๋ยวเราให้พวกนี้แทงอยู่แหละไอ้กลันกลัดกันแกตแกตกลันกลันกลัดนั่นแหละสักอย่าง <laughs> โทษทีครับอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าจะพยายามฝึกอยู่แล้วกันนะจะพยายามฝึกแล้วกันเพราะว่าอยากเล่นเกมเนื้อเรื่องเหมือนกันลุยเลยน้องเหตุผลที่เราต้องตีนะครับเพราะว่าเราจะเอาเลเวลให้ฮีโร่เรานะครับ ถ้าแบบฟาร์ม2กองนี้หมดน่าจะเวล2พอดีแล้วเราจะได้ skill heal มาด้วยนี่เป็น skill ใหม่นะครับวิธี heal ก็ประมาณนี้เลยครับ เหมือนตัวของ Paladin เผ่ามนุษย์นั่นแหละครับน่าจะพอแล้วมั้ง5ตัวเนี่ยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะลองดูแล้วกันไม่แน่ใจว่ะไม่แน่ใจว่าเผ่านี้มันเก่งขนาดไหนมาไปไปไปลุยลุยเวลามีน้อยใช้สอยยังประหยัดครับเอาช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าบอทมันค่อนข้างจะเก่ง บอทแบบว่ายากสุดนี่เก่งมากบอกเลย มาล้อมไว้ก่อนนะครับ มาล้อมให้พวกนี้ไว้ก่อน ก่อนที่จะตีมันครับจะได้แบบตีถนัดถนัด ไม่ต้องเอาไอ้กลันมาแบบล้อมตัวไว้นะครับจะได้แบบไม่ต้องแบบหาพื้นที่ตีเมื่อเราสั่งอ่ะเนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยต้องเดินอ้อมมาตีอ่ะกว่าจะตีได้แต่ละตัวเราวาง serpent แล้วเราเริ่มเลย วางปุ๊บ ตี ไปลุยเลย ตีตัวฮิวมันก่อนนะครับมันจะได้ไม่มีตัวฮิวเนี่ยมันอยากให้มันตีกันคนละตัวเอ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยฮิวทันดีนะฮิวทัน โอ้ยแต่ก็ตายอยู่ดีปะโอ้ไม่ทันวะโทษทีเพิ่งเห็นถ้าเห็นเร็วกว่านี้ก็น่าจะไม่ตายแล้วโทษทีกลันแล้วก็วางฐานใหญ่ไปก่อนเลยนะครับ พีออน โอ้คนงานชื่อพีออนเหรอใช่ไหมเนี่ยอ่านถูกป่าวะ พีออนป่าวะพีออน ไม่รู้เหมือนกันนะก่อนที่เราจะสร้างป้อม defense ได้นะครับเราต้องสร้างอันนี้ด้วยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ blacksmith ของเผ่า Orc อ่ะเป็น blacksmith กึ่งๆกับแบบว่าโรงเลื่อยไม้ของเผ่ามนุษย์นั่นแหละมัน up ได้ทั้งบ้านทั้งแบบว่า ทั้งบ้านทั้งแบบอุปกรณ์เลยสร้างอันนี้ไปก่อนนะ สร้างบ้านไปก่อนไม่มีอะไรทำก็สร้างบ้านไปก่อนโอ้ยตัวการสร้างแบบว่าคนทำโคตรใส่ใจรายละเอียดอะของเผ่ามนุษย์ก็แบบออกข้างนอกใช่ไหมคือสามารถแบบเอาเพื่อนมาแบบช่วยกันสร้างได้แต่ว่าของเผ่าเนี่ยคือเนี่ยมันจะตั้งแบบว่าเป็นนั่งร้านของมันเลยทำงานได้คนเดียวนะครับข้อเสียของเผ่า Orc ก็คือแบบว่าไม่สามารถมีแบบทหารไปช่วยได้นะครับหมายถึงว่าแบบคนงานไม่สามารถช่วยกันสร้างได้นะครับต้องสร้างแบบตัวเดียวเท่านั้นอ่ะอันนี้ก็ up ไปก่อนเลยนะครับไม่มีอะไรทำก็ up แบบฐานใหญ่ไปก่อนเลยได้โรงเลื่อยไม้แล้วเราก็มานี่เลยสร้างแบบ defense tower ผมบอกเลยสำคัญมาก ไม่สามารถแบบว่าห่างไปได้จริงสร้างเยอะๆสร้างเยอะๆครับ เดี๋ยวจะหนังชีวิตเอาผมก็ไม่อยากเป็นโศกนาฏกรรมเท่าไหร่นี่นะครับเป็น blacksmith ของเผ่า Orc นะครับโดยเผ่า Orc นะครับก็จะไม่มีแบบว่าชุดเกราะนะครับชุดเกราะเหมือนเผ่ามนุษย์อ่ะก็จะมีแค่โล่กับขวานแล้วก็หอกนะครับจริงๆมันก็แบบว่าไม่สามารถแบบเรียกว่าอะไรวะด้วยความที่มันไม่มีชุดเกราะครับทำให้แบบฮีโร่บางตัวก็ไม่ได้ buff นะครับจากแบบว่า blacksmith ของมันอ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น signature เหมือนกันครับอันนี้เป็นเหมือน spike ครับ spike คืออะไรวะหนามอ่ะเป็นเหมือนหนามอะสร้างหนามให้กับแบบพวกป้อมปราการอ่ะจะทำให้แบบว่าคนที่มาตีบ้านเราอ่ะโดน damage ไปด้วยสร้างต่อครับ ไม่พูดปั๊มตำเพลงนะครับช้าไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> defense ดูดิโจมตีแค่16เองอ่ะ16ถึง18อ่ะเรียกได้ว่าแบบมันกากอ่ะ <laughs> defense ของเผ่า Orc แม่งโคตรกากอ่ะเลยจำเป็นต้องแบบว่ามีเยอะๆนะครับนี่ไงเห็นไหมมีหนามขึ้นมาแหละ <laughs> มีหนามขึ้นมาในบ้านนะครับนี่หนามขึ้นมา ทำให้แบบว่าศัตรูที่มาโจมตีบ้านเรานะครับจะโดน damage ไปด้วยไปสร้างต่อสร้างต่ออย่าหยุดทหารอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับแบบว่าการสร้างทหารเอาฮีโร่มาด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ฮีโร่ในการบุกนะครับเพราะว่าตัวตีบินตัวบินมันไม่ค่อยเก่งนะครับเผ่า Orc นี่เลยต้องจำเป็นต้องอาศัยฮีโร่นะครับน่าจะเห็นผมแบบว่าสร้างทหารที่หลากหลายขึ้นนะครับในรอบนี้มันจะมีแบบว่าพลแบบขว้างหอกนะครับแล้วก็รถยิงหินนะครับอันนี้จะเป็นฮีโร่ตัวที่2ที่เราสร้างมานะครับจะเป็นคนขี่หมาป่านะครับใช้พลังสายฟ้านะครับเป็นตัวตีไกลเหมือนกัน สังเกตนะครับว่าฮีโร่นี่ผมจะชอบตัวตีไกลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันอเนกประสงค์กว่าเยอะป้อมแบบว่าไม่พอนะครับแค่นี้บอกเลยเพราะว่าป้อมมนุษย์อะมันค่อนข้างเก่งใช่ไหมมันเลยแบบว่าสร้างมานิดหน่อยก็ชนะแล้วอะแต่ป้อม Orc มันไม่ใช่ครับป้อม Orc มันกากเราไม่สามารถสร้างนิดหน่อยแล้วชนะได้นะครับแต่จำเป็นต้องสร้างเยอะหน่อยในช่วงแรกอันนี้นะฮีโร่เราจะให้ยืนตรงนี้นะครับกดให้มันยืนค้างเลยนะครับไม่ให้มันไปไล่โจมตีศัตรูนะครับเพราะว่าเราจะให้มันยิงอย่างเดียวนะครับฮีโร่2ตัวนี้ยิงเอาเลเวลครับจริงๆไม่ได้เอาอะไรหรอก อันนี้จะมี skill แบบว่าสายฟ้า skill แบบเปิด map แล้วก็ skill เรียกหมาป่านะครับเอาเป็นว่าผมจะอัพแบบ skill เรียกหมาป่ามาก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้ใช้ก่อนอันนี้จะเป็นรถครับเป็นรถของเผ่า Orc นะครับจะเป็นรถแบบว่ารถไม้ยิงหินนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นคนปาหอกนะครับในเนื้อเรื่องมันน่าจะเกลียดกันนะแบบว่า2ตัวแบบไอตัวสีเขียวกับตัวสีฟ้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะในเนื้อเรื่องผมว่ามันเกลียดกันมั้งไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่ได้ศึกษาเลยว่ะในเนื้อเรื่องเหมือนจะเกลียดกันนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะครับจริงๆเราสแปมรถมาก็ได้นะครับรถเหมือนแบบว่าเอามาทำเป็น sentry แทนก็ได้นะเพราะว่าดูดิ รถผมยิงตั้งแบบว่า70 72ถึง89นะ <laughs> ยิงแรงกับป้อมเยอะเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบว่ากระโจมนะครับกระโจมทำแบบว่าตัวเวทอะไรอย่างงี้ ก็ feel คล้ายๆเผ่ามนุษย์เลยก็จะแบ่งเป็นแบบเผ่าแบบพละกำลังเป็นสายพละกำลังสายพละกำลังก็พวกนี้นะครับแล้วก็สายพลังเวทนะครับพลังมนต์ดำอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นโรงสร้างตัวบินของมันนะครับนี่ได้แล้วกระโจม แล้วก็จะมีแบบหลายๆตัวนะครับโดยตัวที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น Shaman นะครับ เป็นนักเวทสายฟ้าเหมือนกันสามารถแบบว่า buff ทหารเราได้นะครับให้ทหารเราตัวใหญ่แล้วก็จะมีไฟติดมืออะไรเงี้ย Shaman แม่งทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวบินตัวแบบว่าหมาพวกอะไรเงี้ยโดยตัวที่ผมชอบนะครับจะเป็นนี่เลยไอ้แรดเนี่ยนะมันสามารถแบบ buff เพื่อนให้เพื่อนตีแรงขึ้นได้นะครับมันจะตีกองไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้อันนี้จะเป็น Shaman นะครับนี่ตีแค่แบบว่า8-9นะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวตีนะครับมันเป็นคล้ายๆตัว buff มากกว่าโอ้ย roll up creep แล้ววะ นี่เราสร้างนิดเดียวเองมันก็ roll up creep แล้วอะ <laughs> ไรเดอร์เหรอไรเดอร์คนขี่นะคนขี่ม้ามันจะขี่ม้าป่าอย่างนี้เลยมันก็จะถือดาบโดย skill ของมันสามารถโยนตะข่ายใส่ตัวบินอ่ะแล้วตัวบินมันจะลงมาที่พื้นนะครับสามารถแบบให้ตัวบนพื้นตีลุมสกรรมมันได้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นนกที่แบบว่ามันมายิงกิฟฟินเราเมื่อคลิปที่แล้วนะครับถ้าเราสร้างแรดมานะครับจะสังเกตนะครับว่าทุกคนแบบว่าจะตีแรงขึ้นแบบบวก2แล้วก็จะมีสถานะแรดด้วยนะครับเป็นสถานะกองนะครับ เหมือนเป็นตัวแบบตีกองปลุกใจเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนกองศึกกองรบอ่ะแล้วถ้าเราอัพไปน่าจะแบบได้เพิ่มมาอีกหน่อยนะครับก็ดีเหมือนกันนี่ทหารขั้นสุดยอดของเผ่า Orc นะครับจะเป็นแบบว่ามิโนทอร์นะครับอย่างที่เห็นกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นวัวนั่นแหละตัวอะไรเดระหว่างพอเลนทอรัสกับเบสมาสเตอร์นะครับส่วนตัวผมชอบไปนี่นะวัวนะนี่ เมื่อกดใช้นะครับจะทำให้เพื่อนแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะตีแรงขึ้น 40% แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อีก 40% นะครับเอ้ยความเร็วเคลื่อนที่อีก 25% นี่ดูถ้ากดไว้แล้วครับ สังเกตนะครับสังเกตที่เอกลักษณ์นะครับมันก็จะตัวใหญ่ขึ้น นี่ แล้วก็มือมันจะติดไฟนะครับแบบนี้เลยจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย เข้าสู่สถานะบ้าเลือดนะครับวิ่งไปสำรวจหน่อยว่ามีใครนะครับจริงๆอันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่ามี monster ด้วยนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นมันตีไปแล้วช่างมันนะครับนี่อันนี้ ตอนแรกจะมีมอนเฝ้าเหมือนกันแต่ฝั่งนู้นน่าจะตีไปแล้วนะครับ Goblin Laboratory นะครับ <laughs> ก็จะสามารถแบบว่าซื้อพวกตัวละครนี้ได้นะครับเป็นตัวละครแบบว่าที่ต้องซื้อในอันนี้เท่านั้นนะครับตัวที่ผมอยากได้ก็ไอ้นี่เลยครับนี่ เป็นกอบบินนะครับกอบบินแบบว่ามีเลื่อยนะครับที่มือนะครับส่วนนี้จะเป็นแบบเรือบินนะครับเอาไว้สามารถแบบบรรทุกตัวละครได้นะครับบรรทุกตัวละครแบบกลับบ้านอะไรเงี้ยมาแล้วก็สามารถแบบบินข้ามน้ำข้ามทะเลได้เลยนะครับ ก็จะดีนิดหนึ่งแล้วก็พวกนี้นะครับพวกนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป เดินไปทิ้งเลยเดินไปตายเลยเรามีแบบว่า baby แล้ว <laughs> ทุกคนน่าจะสงสัยนะว่าผมเอาแบบตัวตัดไม้ผมทิ้งทำไมตัวนี้นะครับมันสามารถตัดไม้ได้เหมือนกันนะครับตัดไม้ไปนี่เลยมันก็จะมาเดินตัดไม้นะเป็นเครื่องจักรเครื่องใหญ่ๆนะครับเฮ้ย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 เฮียบุกมาแล้วโดนกู <laughs> โดน เข้ามาไม่ได้ดีเข้ามาไม่ได้ดีสร้างนี้ไปก่อนครับ serpent ยิงไป เข้ามาไม่ได้ดีเข้ามาไม่ได้ดี ตามนั้นแหละครับมนุษย์ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับเพราะว่าแบบมันจะไม่ค่อยเอาทหารไปทิ้งกันนะครับมันจะสร้างแบบว่าสแปมอัศวินมาต้นเกมอะไรเงี้ยเพื่อมาบุกเราอะจะทำให้แบบว่าพื้นที่ในการอยู่อาศัยของมันอะน้อยลงนะครับเพราะว่ามันสแปมแต่ตัวแบบปัญญาอ่อนอะ <laughs> ตัวแบบ footman ปัญญาอ่อนอะนั่นแหละมันทำให้แบบว่าไม่ค่อยเก่งมากนะครับมาเราก็เอาอันนี้ไปก่อนนะครับเอาไปหยามก่อนนะครับ เอาลูกน้อง <laughs> เอาคนงานเราไปหยามแม่งก่อนนะครับจริงๆเราจะเอาแบบพื้นที่นะครับ เราก็เอาพวกนี้มาทิ้งก่อนนี่มันสร้างมาแล้วตีไปเลยนะครับแต่ตามปกติมันจะ warp มานะถ้ามีตัวอะไรมาเงี้ยแต่ bot มันน่าจะรู้แหละว่าเป็นคนงานเราเอามาทิ้ง ไม่น่าแบบว่าคุ้มเท่าไหร่ถ้าจะ warp มานี่ดูคนงานเราแบบว่าเลือดเยอะกว่าแล้วก็ตีแรงกว่ามันด้วย <laughs> นี่ขนาดแบบคนงานเรายังเก่งกว่าคนงานมันเลยอ่ะอันนี้จะเป็นแบบที่ซื้อของนะครับใช้แบบโกในการซื้อนะครับโดยในคลิปที่แล้วนะครับ <laughs> ที่มันมีตัวหนึ่งไอ้ Blade Master ใช่ไหมที่มันอุ้ยมาแล้ววะมี summon ไว้ก่อนนะครับ summon หมาครับ summon หมาไปกัดครับนี่จะมีหมามางี้เลย ดูดิมันไม่ค่อยเก่งมากผมจริงๆเราไปจบบ้านมันเลยก็ได้นะ <laughs> ถ้ามันแบบว่ากากขนาดเนี้ยอันนี้นะครับจะเป็น orb นะครับเป็นแบบว่า orb of lightning นะครับ เป็น orb แบบว่าสามารถทำให้ตัวตีใกล้นะครับยิงตัวบนฟ้าได้นะครับอันนี้เรียกว่าจำเป็นอย่างมากแล้วก็ skill ที่ผมจะอัพมาเป็น skill buff นะครับ buff เพื่อนร่วมทีมนะครับทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับวิ่งเร็วขึ้น 10% แล้วก็ damage เพิ่ม 5% นะครับผมไม่ชอบ skill กดใช้ครับผมชอบ skill buff แบบนี้แหละออกมาเลยดีกว่าเพราะว่าทองเรากำลังจะระเบิดละ <laughs> ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเริ่มไปบุกได้แล้วอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็เอากลับไปก่อนเราต้องการอะไรไหม Minotaur สักตัวได้กันได้ไหม สามารถไหมอันนี้เราอัพไปก่อนดีกว่าเป็น melee weapon นะครับแล้วก็ ranger นะครับ ranger นั่นแหละเป็นแบบว่าหอกเอาไว้ให้สำหรับตัวตีไกลจริงๆเราไม่ได้ buff เลยนี่หว่างั้นเรา buff ก่อนดีกว่า จะได้แบบบุกดีๆนะครับลืมให้ดูสังเกตนะครับว่าแบบไอ้พวกเนี้ยมันจะตัดไม้กันทีละ10ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัดนะครับนี่200ดูดิไม้เราแม่งขึ้นมา 2,000 อะแบบเหลือจัดอย่าไปสนใจ detail ครับเดี๋ยวเราอัปเกรดเสร็จเราไปบุกเลยจบแม่งเลยเฮียที่เล่นละเอ้ยเราถอยมาเล่นในบ้านเราถอยมาเล่นในบ้านนะครับจะได้แบบว่ามีคนช่วยยิงเนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะสแปมแต่แบบ unit อ่อนๆนะ <laughs> เพราะว่ามันแบบมันถูกใช่ไหมมันถูกทำให้แบบว่าพอมันมีพื้นที่เหลือมันก็สร้างเลยนะครับมันแบบไม่รอพวกทหารเก่งๆนะพวก Griffin Rider อะไรเงี้ยทำให้แบบว่ามัน <laughs> มีแต่ทหารอ่อนๆนะเราชนะมันได้อยู่ง่ายๆในปูดปั๊มตำเบงกันนักเลงเข้าไปเลยละโหดขนาดนี้ ใครมันจะเอาลงวะไอเผ่าเนี่ยแบบว่าถ้า spam Minotaur ล้วนอ่ะก็จะแบบมีเหตุการณ์เหมือนที่ผมโดนได้อะเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ แบบว่าไม่ได้ที่ผมโดนที่มันโดนอ่ะเข้าใจไหม <laughs> Minotaur มันแบบตีทหารแบบทหารบินไม่ได้นะครับทำให้แบบมันก็จะไปยืนเอ๋อนะครับถ้ามันเจอทหารบินดังนั้นก็สแปมไปเยอะๆนะครับเป็นพวก unit อะไรก็สแปมไปเยอะๆนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่ตั้งไปก่อนนะครับ Serpent Ward นะครับอันนี้ summon หมาป่านะครับเอาไว้ช่วยโจมตีเฮ้ยมันมาโจมตีรถเราอ่ะเฮีย ไม่ใช่แล้ว นี่ Minotaur มาแทงนะครับ อันนี้เข้ามานะครับ เข้ามา buff เข้ามา buff ตัว buff ตัว buff ก็อยู่ส่วนตัว buff ไปนะครับดูดิทหารเราแม่งโคตรเก่งอะ ชนะง่ายๆเลยอะ ดูดิ Footman มันตีแบบ13 15อย่างเงี้ย Minotaur แล้วแม่งตีไป30 40แล้วอะแล้วมันจะเอาอะไรมาสู้เราวะถามจริงเหอะดูฐานแม่งแตกไวมาก <laughs> แตกกว่าตอนเราเล่นเผ่ามนุษย์อีกไม่อยากจะพูดเลยนะแต่ผมบอกเลยว่าแบบเผ่า Orc เนี่ยเป็นเผ่าที่ผมแบบชอบที่สุดแหละแบบชอบมากกว่า Night Elf หรือว่า Undead อะ ผมชอบแบบพวก Berserker อยู่แล้วอะ เผ่านี้เลยมาตอบโจทย์นะไม่ชอบแบบว่าพลังชั่วร้ายอะไรเงี้ยชอบแบบพลังกล้ามอะนะ ก็เลยชอบเผ่าแบบ Orc เป็นพิเศษนะเวลาน้อยครับเวลาน้อยเวลาน้อยเล่นด้วยเยอะไม่ได้ครับแต่นี้เราจะตายแล้วนี่หว่า <laughs> ฮิวหน่อยฮิวหน่อย <laughs> ฮีโร่เราจะตายหาอยู่แล้วนี่นะมันจะเรียกพวกคนงานมันนะมาใส่ชุดใส่ชุดก่อนนะครับแต่ว่ามันก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะไม่ได้เก่งมากนะครับนี่เรียกว่าใช้ได้อยู่ ฮิวไปก่อนนะครับฮิวฮีโร่ทันไหมทันอยู่ แต่ไม่รู้ว่ารอดปะนะ <laughs> ไม่รอดก็สู้ๆนะน้อง ตามนั้นครับก็ไม่รอดแต่ไม่เป็นไรครับที่เหลือเราเก่งอยู่ ฮิวไปก่อนนะครับ วางหวาดนะครับ วางหวาดให้ช่วยสู้นะครับ ถ้ามี skill กดบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ ไปกดไปเลยก่อนที่จะตายนะได้เป็น ward level 2นะครับ ward level 2ก็วางไปครับ น่าจะได้ประมาณ3อันมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไปตีสู้ไปเลยนะ อย่าช้านะสู้ไป <coughs> จบไปนะครับเพราะว่าเผ่ามนุษย์ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งมากอะแบบว่าบอทผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรอะหมายถึงแบบว่าทำไมบอทมนุษย์มันกากกว่าแบบบอทอย่างอื่นอะ แต่บอทที่เก่งผมให้เป็นบอทไนเอลเลยแม่งเก่งมาก <laughs> บอกเลย ถ้าคู่ต่อสู้เป็นไนเอลอะบอทแม่งเก่งจัดไม่ว่าจะตัวอะไรเราก็งัดได้หมดนะครับเพราะว่าทหารเราแม่งเก่งจัด นี่มีทั้งตัว buff มีทั้งตัวอะไร สุดยอดอะมิโนทอร์เราแม่งเลือด 1,300แล้วอะ ไอ้พาลาดินแม่งเลือด900เองอะไปไม่ต้องสนใจมันตีบ้านตีบ้านครับ อย่าบอกแวกต่อสุขสรรพสิ่ง มันเหมือนจะมีตัว เมื่อกี้เหมือนจะมีแบบคนงานหลุดไปสร้างไอ้นี่เปล่าวะสร้างแบบว่าเมืองตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเอาหน่วยวิ่งเร็วเรามาดูหน่อยนะครับ ที่เหลือก็ตีบ้านไปให้มันตีบ้านไป อย่าไปสนใจคำดูถูกดูแคลนครับโอ้ไม่มีว่ะไม่มีหน่วยมาเร็วน่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้งงั้นจบละ <laughs> โอ้ยจบแล้ว อะไรคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายถ้าคลิปหน้าอยากจะให้ทำอะไรก็บอกได้นะ อยากจะแบบคุยกับทุกคนบ้างคอมเมนต์ได้นะผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนส่วนเรื่อง Discord ก็รอแป๊บนะ แล้วก็ไม่มีอะไรละไปซ้อมกีฬาก่อนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย